เรียนเอกชนเซนต์กอเรีย สถาบันประวัติศาสตร์ที่ดำเนินการโดยมูลนิธิชองโยโฮ การคัดเลือกนักเรียนโดยการอาศัยการสอบเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นราษฎรหรือขุนนางก็ตาม โรงเรียนอันทรงเกียรติที่อยู่ท่ามกลางชื่อเสียง สร้างคนเก่งๆ ขึ้นทุกปี ณ สถานที่นี้ ซึ่งปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้ากับบรรยากาศของโรงเรียน คุณเคยได้ยินข่าวลือที่ว่าสมาชิกสภาโรงเรียนทำเรื่องเสียหายขณะกำลังทำพิธีกรรมแปลกๆ บ้างไหมล่ะ ข้อความนิรนามจากคณะนักศึกษากำลังซุบซิบกันอยู่ สำหรับคนอื่นมันอาจดูเหมือนเป็นแค่ข่าวลือผสมกับข้อเท็จจริง คุณรู้ไหม ความลับนั้นน่ะ แต่ไม่มีใครรู้ว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่ภายในกันแน่ เพียงแค่รออีกสักหน่อย ฉันก็จะช่วยคุณ พี่สาวของคุณจะกลับมาแน่นอน และจะมารับคุณ 1 ชั่วโมงบนถนนขดเคี้ยวด้วยรถม้า หลังจากผ่านสถานที่รกร้างแห่งนี้ หมู่บ้านในชนบท หมู่บ้านเชอร์วูด คฤหาสน์สูงตระหง่านท่ามกลางบ้านเรือนที่เรียบง่าย มาเร็ว ฉันทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่นั่น เมโลดี้ ฮิสติ้ง คนรับใช้ทั้งหมดในคฤหาสน์ล้วนเป็นผู้สูงอายุ และเมื่อถึงเวลาที่ผู้สูงอายุจะเข้านอนกลางวัน มันเป็นสถานที่ที่ฉันซึ่งเป็นคนหนุ่มสาวเพียงคนเดียวต้องย้ายสถานที่อยู่ตลอดเวลา ท่านหญิงเรนาร์ดได้วางทุกอย่างกลับหัวลงอีกครั้ง การวางสิ่งของคว่ำลงเป็นนิสัยของเจ้าของคฤหาสน์ที่นั่น แม้ว่าฉันจะต้องใส่ใจกับรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ สำหรับชีวิตแม่บ้านในชนบทก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ ตอนนี้ฉันควรจะเตรียมอาหารกลางวันเลยไหมนะ เพราะฉันมีเงินเดือนเพียงพอที่จะเลี้ยงดูญาติที่ยังมีชีวิตอยู่เพียงคนเดียวของฉัน ซึ่งก็คือน้องชายของฉันเอง หลังจากแม่ของเราเสียไป ฉันและเรเวนน้องของฉันถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในโลกใบนี้ ในครั้งนั้นฉันได้ให้สัญญาไว้ ว่าฉันจะทำทุกอย่างเพื่อน้องชายของฉัน มาดูกัน พายทำเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันต้องเตรียมบาเก็ตและชีสงั้นสินะ เอาละ เสร็จเรียบร้อย คนในคฤหาสน์ซึ่งเป็นคนกินยากแทบจะไม่ได้แตะอาหารเลย ถึงมันจะเป็นการสิ้นเปลืองหน่อยก็เถอะ แต่การเตรียมอาหารก็เป็นงานของฉันเช่นกัน ว่าแต่เรเวน ฉันสงสัยว่าเขาไม่สามารถกลับบ้านได้ในช่วงเวลานี้เหมือนกันใช่ไหมนะ การพักจะเริ่มในสัปดาห์หน้าแล้ว ครั้งที่แล้วเขาบอกให้ฉันหยุดรบกวนเขาด้วยจดหมาย เขาดูเหมือนจะอายที่จะอ่านสิ่งนี้ต่อหน้าเพื่อนของเขา ถึงคุณฮิสติ้ง คุณอยู่ไหม ใช่ ฉันคือฮิสติ้ง คุณกำลังมองหาท่านหญิงเรนาร์ดอยู่หรือเปล่า ไม่ครับ ผมกำลังมองหาคุณ ฮิตติ้ง เพราะคุณเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากมาที่นี่ โอ้โห เขาหล่ออย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลยแฮะ ทำไมผู้ชายที่หล่อขนาดนี้ถึงมาอยู่ที่หมู่บ้านที่ห่างไกลเพื่อพบกับฉันล่ะ หรือว่าเขาจะเป็นนักต้มตุ๋นกันนะ คุณฮิสติ้ง คุณคือคนที่ความคิดแสดงออกทางสีหน้ามากเลยนะ น่าเสียดาย แต่วันนี้ผมจะส่งจดหมายฉบับนี้และออกเดินทางต่อ อะ อืม ใช่ จดหมายถึงฉันงั้นเหรอ โอ้พระเจ้า เรเวนส่งจดหมายมาสักทีสินะ ในที่สุดวัยรุ่นของเขาก็สิ้นสุดลงแล้ว มาดูกันดีกว่า ถึงเมโลดี้ ฉันรู้ว่าเธอต้องรอจดหมายของฉันมานานแล้ว แต่ฉันไม่อยากเขียน เธอรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เกี่ยวกับการเกิดของคุณ ทำไมคุณถึงหลอกฉันและส่งฉันไปที่โรงเรียนแค่คนเดียว เธอวางแผนที่จะทิ้งฉันหลังจากที่ฉันเรียนจบและหางานที่ดีทำใช่ไหมล่ะ แล้วจะออกไปตามหาครอบครัวที่แท้จริงของคุณเหรอ ฉันเริ่มห่างเหินจากโรงเรียนแห่งนี้ไปวันแล้ววันเล่า บางทีฉันอาจจะตายจริงๆ ถ้าฉันตาย มันจะเป็นความผิดของเธอทั้งหมด งั้นมาโรงเรียนเถอะ ฉันจะรออยู่ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไม จดหมายของเรเวนถึงเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ผมจะไปรับจดหมายตอบกลับของคุณจากตู้ไปรษณีย์พรุ่งนี้นะ หืม อ่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทำไมเรเวนถึงส่งจดหมายแบบนี้ล่ะ ที่สำคัญกว่านั้น เรเวนเป็นคนเขียนจดหมายฉบับนี้จริงน่ะเหรอ ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น ฉันควรไปโรงเรียนเองดีไหม ฉันไม่มีเวลาที่จะจินตนาการหรือคิดอะไรเลย อะไรนะ เรเวน ตายแล้วเหรอ โปรดเถอะ อย่าเป็นแบบนี้ ชีวิตจะต้องดำรงอยู่ต่อไป เรเวน ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดกับนาย ถ้าเราเป็นพี่น้องกัน การสืบสวนจะทำได้ถูกต้องหรือเปล่านะ และฉันก็ตัดสินใจแล้ว ว่าจะต้องไปโรงเรียนด้วยตัวเอง หลังจากแม่ของเราเสียไป น้องชายของฉันคือคนที่ช่วยเหลือฉัน เมื่อฉันกำลังจะตายอย่างเชื่องช้า พี่ ผมเป็นครอบครัวของพี่เหมือนกัน ผมต้องการพี่นะ อย่างน้อยเรามากินอะไรกันสักหน่อย แล้วจะได้พลังกลับคืนมานะ ตราบใดที่ผมมีพี่ นั่นคือทั้งหมดที่ผมต้องการ ฉันหาเงินให้เด็กคนนั้นและส่งเขาเข้าเรียน ฉันหยุดไม่ได้ นั่นคือสิ่งเดียวที่พี่สาวไร้ค่าคนนี้สามารถทำได้ คุณเป็นใครน่ะ สวัสดี คุณฮิตติ้ง วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อส่งจดหมาย แต่ผมมาเพื่อทำธุระ ขอโทษนะ แต่ตอนนี้ฉันรีบ ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องนั้นน่ะ ผมสามารถช่วยคุณได้นะ ผมช่วยคุณให้ไปถึงโรงเรียนได้ คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันวางแผนที่จะไปโรงเรียนน่ะ เพราะผมก็เป็นนักเรียนของโรงเรียนนั้นน่ะ และมีประธานสภานักศึกษาอยู่ตรงนู้นด้วย ว้าว ตกลง ฉันจะฟังรายละเอียดระหว่างทาง แล้วฉันจะไปบอกลาท่านหญิงเรนาร์ดและคุณหัวหน้าแม่บ้านก่อน ใช่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องนั้น เรื่องนั้น ใช่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะถามมานานแล้ว คุณฮิสติ้ง คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันเป็นแม่บ้านที่คฤหาสน์หลังนี้ ฉันทำงานทุกวัน และการบอกนายจ้างก่อนออกจากงานคือสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมหมายถึง ในหมู่บ้านหรือคฤหาสน์หลังนี้ไม่มีใครเลยนอกจากคุณฮิสติ้ง ผมเลยอยากถามคุณว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ห๊ะ คุณหมายความว่ายังไงนะ